เจไม่เอาดิ
ได้อยู่แล
มองหน้ากันไม่ติดนะเจ
้วโอเค
เสียวแปลก
แล้วทำไมถึงยืนท่านั้นนะ
เป็นคู่พระนาง
พระนางพระนาง
พระนาง
เธอไม่ได้ต้องสองจุด
พระนางซีรีส์เรื่องใหม่
อ่ะเอามาค่ะวันนี้ King Power ปรับโฉมใหม่แล้ว อะไรที่เป็นไปไม่ได้ครั้งนี้ไม่ต้องเป็นไปได้แน่นอน
ๆครับผม
ครับผม
ยังไงคะเริ่มจากเจเจต้าเหนิงก่อนอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
ค่ะ ก็คือรู้พวกเราอะรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ยัง
มองนะก็คือทุกอย่างแบบมันเป็นไปได้ค่ะหมายถึงว่าอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมจริงๆมันเป็นไปได้แค่เราแบบเหมือนเปิดใจแล้วก็ลองให้แบบปล่อยให้มันเข้ามาลองกล้าเผชิญหน้ากับมันทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมซึ่งรอบนี้ก็มาภายใต้คอนเซปต์ The Power of Possibility ครับผม
ครับผม
ใช่ไหมส่วนมากคือเดินทางกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบสนิทชิดเชื้อกับทาง
ครับผม
King Power กันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็ออกมาจาก King Power ก่อน
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอเขาได้ปรับโฉมใหม่ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็ รู้สึกว่า คือทาง เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าพวกเราทุกคนนะครับยินดีมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยก็จะ
ค่ะ ค่ะ
represent ในด้านต่างๆของทาง King Power ครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แต่ละคนทุกคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าแบบ
ค่ะ
King Power คือแค่ duty free ถูกป่ะครับแต่ว่าตอนนี้ทาง
ใช่
King Power เขาได้แตกลายธุรกิจออกไปในหลายๆลายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมหรือว่าเรื่องของ duty free แล้วก็ขยายไปทำออนไลน์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม มา
ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เรามา represent กัน
ครับผม
ซึ่งเราทั้ง10คนเนี้ยถือว่าเป็น maker ใช่ไหมดำรงตำแหน่งนั้น
ครับผม
มันต้องทำอะไรบ้างคะตรงนี้
ก็ make possibility ไงครับ
ที่ คุณเจ จ้า
สร้างความเป็นไปได้ให้มันเกิดขึ้น
ครับผม
ใช่ไหม
แต่ผมยังไม่เข้าใจว่าความหมายคืออะไรนะครับแต่ว่าผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่น
เอออ่ะ4EVE ล่ะคะสาวๆเป็นไงบ้าง7คนได้มาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือแบบว่ามีแต่พี่ๆเบอร์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราก็แบบตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
อุ้ยต้าเหนิงมองละ
พี่หนึ่ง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 
แต่เราก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้มันแบบเป็นไปได้
อ่ะ มีอะไรที่แบบชื่นชอบรู้สึกว่าที่นี่แหละฉันต้องมาหน่อยสำหรับ King Power
ผม
โอเคอะ
ใช่
พี่เจ
ก็ได้
ทีละคนทีละคนทุกคนต้องตอบบท
ผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกมันคอนเซ็ปต์มันคือ possibility อะไรเงี้ย
จ้ะ
คือผมรู้สึกว่า King Power ทำในสิ่งที่บางทีเราคิดไม่ถึงว่าจะทำแล้วมันก็เป็นความเป็นไปได้จริงๆอย่างเช่นว่า click and collect อะไรเงี้ยที่แบบ
จ้ะ
อืม
คลิกก่อนแล้วก็เข้าไป collect ที่สนามบินหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันเจ๋งมากแล้วก็ไม่นึกว่ามันจะมีความเป็นไปได้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอนาคตก็จะมีแบบ คอนเซ็ปต์เจ๋งๆอะไรเงี้ยออกมาแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่า
อืม
คอนเซ็ปต์ที่ King Power ปล่อยไปมันมีความเป็นเฉพาะตัวของ King Power จริงๆที่แบบ ไม่มีใครที่จะทำได้แบบนั้นน่ะแล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วมันก็เจ๋งทุกอันอะไรเงี้ยผม
อืม
อาจจะต้าเหนิงบ้าง
ครับผมคือ อย่างที่พี่เจฟบอกนั่นแหละว่าพอเขาทำสิ่งที่ ดูจะเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ อย่างเช่นทุกคนอาจจะเข้าใจว่าKing Power จะต้องมี flight บินเท่านั้นถึงจะต้องซื้อได้อะไรเงี้ยซึ่งทุกวันเนี้ยเขาก็เลยเขาเรียกว่า เพิ่มเติมในส่วนของขาธุรกิจเพิ่มเติมก็คือเป็น The Firster ครับผมซึ่งมีช็อปที่ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้โดยที่ไม่ต้องมี flight บิน อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเครือโรงแรมหรือว่า ทางฝั่งกีฬาที่เขาแบบเหมือน เข้าไปมีส่วนร่วมในหลากหลายกีฬาอะไรเงี้ยครับในทีมหลากหลายกีฬา
หรือว่าการช้อปปิ้งทางเว็บไซต์ที่สามารถส่งถึงบ้านได้เลย ก็คือทุกอย่างเป็นไปได้จริงๆค่ะการช้อปปิ้ง
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะน้อง4EVE ค่ะมีอะไรผูกพันกับทาง King Power บ้างคะ สักหนึ่งตัวแทนก็ได้จ้ะนี่มีการ
หนูเอง
เลิศมาเหรอ
ก็จริงๆ อย่างที่บอกไปว่าแบบเป็นสายช้อปปิ้งกันหมดซึ่งจริงๆ
จ้ะ
เราเคยใช้นะ Click and Collect ตอนที่เราไปญี่ปุ่นกัน
ล่าสุดไปญี่ปุ่นกัน
ก็คือตอนนั้น4EVE ไม่มีเวลาช้อปปิ้งเลยก็นี่แหละได้ King Power มาช่วยทำให้แบบมีแว่นตรงแว่นตา มีของเอยใส่ไปเลิศๆที่ญี่ปุ่น
ก็คือไม่ได้ไปซื้ออะไรที่ญี่ปุ่นเลย
ซื้อที่ King Power นี่แหละ
ซื้อที่ อ่ะฝากซะหน่อยนะสำหรับแคมเปญนี้ค่ะ The Power of Possibilities
ครับ
ฉันไม่เอสอะไรอ่ะไม่เอาละ
ครับผมก็ขอฝากแคมเปญนี้ด้วยนะครับ The Power of Possibility นะครับผมก็ฝาก King Power ไว้ด้วยครับสำหรับใครที่มี flight บินนะครับหรือไม่มี flight บินนะครับก็สามารถ มาซื้อได้ครับที่ King Power รางน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นทางออนไลน์นะครับ www.kingpower.com นะครับผมส่วนใครที่ไม่มี flight บินเนี่ยก็สามารถซื้อหรือว่าช้อปปิ้งได้นะครับที่ The Firster ครับผม
ครับ
Firster Firster
ครับผม
ครับผมก็
คุณพูดหมดแล้วผมจะไม่เหลืออะไร
เจ
เอาผมนึกว่าเป็นตัวแทน
อ๋อโอเค
ขออนุญาตเป็นตัวแทนก็ขอฝากไว้นะครับ
ครับผม
อยากให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ที่สะดวกสบายแล้วก็ดีแบบนี้ครับผมฝากด้วยครับ
ครับผมฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รถมาเจ็ดรถ
ลุ่มลุ่มดอนดอนๆแต่ว่าจบดี
ไม่เป็นผู้บริหารแล้วไง
ตบแรง